รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สายการบินแอร์เอเชีย ยาสีฟันน้ำยินตันนูด Under Armour
Hey guys, welcome to Bangkok, Thailand. My name is Woody Milintachinda. ช่วงก่อน นั่งเหรอ
ก็ไออยากกินด้วยอุ้ยทำไม
สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดีคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านหมูทอดกระเทียม ขอบอกเลยว่า ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านโปรดของวู้ดดี้เพราะว่าวู้ดดี้เนี่ยมากินที่ร้านนี้ตั้งแต่เรียนอยู่ที่ธรรมศาสตร์นี่ม้าเนี่ยนะ
พ่อ มาสวัสดีค่ะ
ม้าเนี่ยเรารู้จักกันตั้งแต่อยู่มหาลัยนี่ลูกสาวม้า
ลูกสาว ลูกสาว
เด็กหญิงเด็กหญิง Mother son oh no daughter mother daughter son หรือ
เด็กหญิง
daughter daughter เขาบอกเลยว่า these are the best เขาเรียกว่าอะไรหมูอะไรวะ
หมูทอดกระเทียมเหรอ
หมูหมัก
ไอ้แค่
ไม่ได้เดี๋ยวก่อน
เวลาเรามีนิดเดียว
ชิมชิมชิม
เดี๋ยวยูก็ต้องให้ไอแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเยอะแล้วไอก็ไม่ได้กินละ
อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหมเอกอะ รสชาติมันจะเป็นกลิ่นกระเทียม
มันนุ่มอ่ะ
นุ่มไหมอร่อยไหม
ร้อน
ให้ดูนิดนึง ให้ดูนิดนึงว่ามันอร่อยจริงๆ
เดี๋ยวไปแล้วใส่ถุงได้ไหมอ่ะ
To go to go to go ให้ดูนี่มันมีร้านนี้
คุณแม่ไปก่อนแป๊บนึง ข้ามถนน
ซึ่งร้านนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย
แต่ว่าไอยังกินหมูไม่เสร็จเลยอ่ะหมูไอแล้วก็หอยจอแล้วก็บะหมี่ไอเมื่อกี้เนี้ย
อะไรนะ เป็นอะไรนะ
จะ มีคนเอาใส่ถุงให้เราปะ
น้องครับ คนไทยหรือเปล่าครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
น้องได้บัตรคิวเท่าไหร่เบอร์อะไรฮะได้บัตรคิวเบอร์อะไร
35
35
อุ้ยเราอยู่34อ่ะตัว
อะไรนะรอมานานยัง เพิ่งมาปกติแล้วเขารอนานไหมกี่ชั่วโมงฮะ
ประมาณ10 นาทีได้
กี่นาทีนะ5 นาที 10 นาทีได้ข่าวว่าลางก่อนแล้วไม่ใช่หรอ
หรอ
ไม่นะมาแบบ
กินบ่อยไหมคะ อร่อยจริงเหรอ อ๋อ
โอ้เฮียสวัสดีฮะนี่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับเฮียอันไหนดีฮะ
อันนี้อะไรคะชาเย็นเหรอคะ
อันนี้นม
นม
นมอร่อยอันนี้หลายไส้นี่อร่อยหมดเลยครับ
ครับ
อ๋อโอเคโอเค
นี่ดูน่ากินไหมหลายไส้มาก
Can I try?
Yeah, you can try.
นมเราไม่เหมือนนมธรรมดานะครับ
มันเป็นนมอะไรฮะ
เปิด
อยากกินมั้ง
มันเปิดจากกระป๋องก็
มันคือนมอะไรอ่ะ
อยากกินมั้ง
ราดเลยไม่ใช่นะฮะอันนี้เรามีปรับแก้ไข เพิ่ม ขอกระดาษทิชชู่หน่อย
อร่อยมากเลย
เอามีละ อร่อยมากเลย เขามี
อ๋อ ลุงได้ข่าวว่าชอบชมพู่ไหมฮะ ถ่ายรูปด้วยกันนะ
ลุงอายทำไม
ถ่ายรูป
ลุงอายวะ
นะครับ
ขอเสียงคนรอหน่อยได้ไหมคะ
ขอเสียงคนรอหน่อยครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอถ่ายรูปกับพี่เดิมวันนี้วันเกิดพี่สาว
วันเกิดพี่สาวเหรอคะโอเค Happy Birthday นะคะ
Happy Birthday ฮะ
ขอบคุณค่ะ ขออัดวิดีโอได้ไหมคะ
Happy Birthday พี่สาว
พี่ส้มค่ะ
พี่ส้มค่ะมีความสุขมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ไปแล้วนะ
Bye
บ๊ายบาย
Bye.
ไอจะได้หอยจ้อกลับบ้านใช่ไหม
อะไรนะ
หอยจ้อ
ได้ดีละแพ็คไปแล้ว
โอเคหมูทอดด้วยแล้วก็ขนมปัง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ น่ารักไม่ที่นี่เขาเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาเหรอ
ที่นี่ไม่ได้เป็นอย่างนี้ตลอดเวลามันแล้วแต่คืน
เออ ดวงเดือน พี่มาวา
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเป็นยาดอง
ใช่
เป็น anesthesia อะไรเงี้ยกินแล้วมันจะแบบว่า
กินแล้วดีดเหรอ
โอเคแล้วดียาพญาเสือโคร่งนี่สรรพคุณสำหรับชาย เปิดปุ๊บติดปั๊บ
Which one is the เปิดปุ๊บติดปั๊บ
อันแรก
This one
อันไหนเปิดปุ๊บติดปั๊บ อันไหนเปิดปุ๊บติดปั๊บฮะ
อันนั้นเป็น
มี take away ไหม
อะไร ยังไม่หมด นี่ มี
เขาเก็บใช่ไหม อยู่จะไปแล้วเหรอ
อะไรนะ
อยู่จะทิ้งไหนแล้วใช่ไหม
ทำไมล่ะ
อยู่ลาไอดีๆได้ไหม อยู่ให้เกียรติไอนิดนึง อยู่ลาไอดีๆได้ไหม
เดี๋ยวเรามาอยู่น่ารักกันเดี๋ยวมาน่ารักกัน เราต้องอำลาแล้วล่ะ
โอเค
บ๊ายบายทุกคนเดี๋ยวเราอ่านข้อความกันหน่อยดีกว่าดีไหม พี่ชมสวยมากน่ารักด้วยขอบคุณนะที่ไปเที่ยวกับเรา
โอเค
และอย่าลืมนี่ verify แล้ว
ใช่
Instagram และ Facebook ติดตามไลฟ์ของชมบอกด้วย
CHOMPOOARAYA
ติดตามชมพู่ไลฟ์ทุกวันเลย
ใช่สับตะไคร้ด้วยนะฝากร้านด้วย
Subscribe Subscribe
Subscribe สับตะไคร้
Subscribe
สับไคร้
Subscribe
Subscribe
หนูพี่จอดรออยู่หน้าอาบอบนวดนานมาก
อะไรนะ
นี่พี่จอดรออยู่หน้าอาบอบนวดนานมากถ้าพี่ไม่ท้องก็คงเรียกพี่เข้าไปแล้ว
โอ้ยน้องเอ๋ย
เรียกเขาทำงาน